ครับเต่าทอง ชาแนล เรามาดูกันว่าตาชาญคุยอะไรกับพี่น้อง YouTube นะครับ
วันนี้เดี๋ยวมาจากวัดเดี๋ยวก็จะมา แขนให้ลูกหลานเขาตูมตามเขา
อ๋อ
เห็นอยู่เมื่อวานน่ะ เห็นอยู่
ตามเนาะ
เห็นอยู่ครับก็เป็นห่วงลูกหลานอยู่นะ
อืม
อ๋อนี่ไงเขาไปนี่แล้วไงเขาไปโน่นแล้ว
นะ
ไปสอนขวัญ
ไปพูดแล้วบอก
อ๋อเขาไปสอนขวัญ ไปตามไปด้วยก็ได้ เพราะว่าเป็นประเพณีผู้ไทย
อ๋อ
สอน
ไปโน่นแล้ว
ล้มเจ็บอะไรก็
ชวนเลยเนี่ย
อ๋อไม่ทันแล้วถ้าชวนไปลูก
ไปสอนขวัญ เอาไข่เอาอะไรมาก็มาผูกแขนเดี๋ยวจะลงมาร่วมผูกแขนด้วย
อืม
ครับ เดี๋ยวตามไปก่อนนะครับ ไป
ครับผม
อืม
วัดก่อนนะครับ
อืม
อ๋อไปสอน
ไปที่เกิด
อ๋อ
ไปสอน
ไป
เหตุ
ไป
สอน
ไม่ใช่ซ่อนใช่ไหมสอน
ไปแบบเรียกว่าลากอวนขวัญ
ไปเรียกเอาขวัญ นะ
ไป
ลาก
ถ้า
ช้อน
อวนขวัญ
ภาษาไทยก็ช้อน
ไปช้อนไปช้อน
ไปช้อนบอก
ช้อนหรือตักนะ
ไปช้อน
แม่ผมก็นึกว่าซ่อน
ไปช้อน ไปช้อนขวัญ
ไปช้อนนะ FC
ไปช้อนขวัญ
ก็คือไปเรียกไปตักเอามาเนาะ
ถ้าไทยเราก็เรียกว่าสู่ขวัญ
ก็เรียกขวัญเรียกอะไรตรง
โอ
สู่
้
บางทีตกใจไง
ขวัญ เรียกขวัญเข้าเนื้อเข้าตัว
ตกใจขวัญกระเจิงไง
ฟันหายฟันก็เจอคนนี้
คือ
สำหรับ
ไปแล้ว
ผมเข้าใจว่าไปซ่อนขวัญ
เออ
คือเขาก็บอกว่าไปซ่อนขวัญไปซ่อนขวัญผมนึกว่าเอาขวัญเนี่ยไปซ่อนเอาไว้ตรงนั้นเลยไง
เห็นไหมเนี่ย
เข้าใจอะนะก็เข้าใจ
ถ้าไม่พูดเขาเราก็
ภาษาพูไทย
อ๋อไปช้อนไปช้อน
ไม่นึกถึงนะเนี่ย นะ ไปช้อน
ไปช้อนขวัญ
ไปช้อนใครว่าไปพูดไปซ่อนขวัญซ่อนขวัญ
เอาคำว่าซ่อนภาษา
ก็
ไปสอนคือภาษา
อีสานเนี่ย
ภาษาพูไทย
อีสาน ภาษาอีสาน
แต่ว่าภาษาไทยเขาเรียกว่าช้อน
สุไทย ภาษาโซ่เขาว่าไง
ขวัญนะฮะ
ฮะ
ภาษาโซ่เขาว่าจังไดนะ
เขาก็จะใส่ ข้องนะ
ภาษา
ใส่
ภาษาโซ่เขาว่าไง
เขาเรียกอะไรนะ
ไปจะตัวจะตัว
ข้องใส่สักอย่างเนี่ย
จะตวก
ใส่แล้วก็มาใส่ข้องแล้วก็
ถ้าภาษาเขมรว่าเฮาปลึ้งเฮาปลึ้งไปคนละเรื่องนะฮะคนละอย่าง
เอามาเรียกขวัญ
<laughs> ประเทศไทยเรามีภาษาหลายหลายหลายรูปหลายแบบนะฮะก็เป็นไปตามธรรมเนียมท้องถิ่นไปตามประเพณีนะครับก็การเรียกขวัญ ภาษาไทยเราเรียกว่าการเรียกขวัญหรือการสู่ขวัญเพื่อขวัญเอ้ยขวัญมาเข้าเนื้อเข้าตัวนั่นแหละพี่น้องสำหรับคนที่ ประสบกับอุบัติเหตุตกทุกข์ได้ยากบางที ถ้าเป็นอุบัติเหตุหนักๆแรงๆเนี่ยขวัญก็ไม่เข้ากับตัวไม่อยู่ตัวก็ มีโอกาสที่จะเจ็บไข้ได้ป่วยนานกว่าจะหายสำหรับคลิปนี้เมื่อกี้ได้ สอบถามพูดคุยกับคุณตาชาญนะครับ เต่าทอง ชาแนล ก็จบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ